สวัสดีครับผม นี่คือรายการการ์ด วี จี Channel จะมารีวิว Vanguard วี จี ที VBT ศูนย์ สอง ขีดหนึ่ง ซึ่งเป็นของ Shadow Paladin ซึ่งของ Shadow กับของ Pale Moon แล้วก็ผมจะแกะแค่กล่องนี้ก่อน กล่องศูนย์สองเดี๋ยวว่ากันใหม่ แต่ผมจะไม่แกะกล่อง ผมจะให้คนดูอย่างนี้ แล้วก็เอากล่องวางไว้ แล้วดูตรงที่ผมซื้อมาแยก บอกก่อนนะว่าผมไม่มี สุ่ม ฟอยล์ เพราะว่า ผมสั่งแยก ไอ้นี่คือเขาให้มาเล่นๆนะ ซึ่งไม่รู้ว่าร้านผมมาให้มา ไม่รู้ให้มาทำไม ผมให้มาแน่นๆเนี่ย ซึ่งก็โอเคแหละ ผมก็การพอดีการ์ดใบนี้ เพราะว่าเอาไปเล่นได้ ขอบคุณมากก็ของกับร้านการ์ด ผมไม่เอาสุ่มฟอยล์หลัง เพราะว่าผมไม่ได้ใช้เลย มันเป็นแค่ วี อาร์ ซึ่งผมไม่ได้การติดหรูอยู่แล้ว ผมบอกเลยผมไม่การติดหรูอยู่แล้ว ผมต้องการขายแล้วเนี่ย มาเริ่มกันเลย ใบที่บอกเลยว่า very good มากเลยการมาคือชารอนคาร์เตอร์ เดี๋ยวน้ำมันมาเวล ชารอน เฮ้ย มาฮาดิไม่ชารอน <laughs> มาก็ผิดเลย มาฮาให้มาหนึ่งใบ Phantom Buster Dragon หนึ่งใบ แล้วก็เป็นเฮลมูหนึ่งใบ อันนี้ผมไม่รู้อ่านชื่อว่าอะไรนะ ตอนนี้เป็น วี อาร์ ตัวเก่งอยู่ แล้วก็เป็นตัวชารอนเนี่ย แล้วก็เป็นมาฮาเนวานตอนนี้ใช้ แล้วก็เป็นโดลิน โดลินแบบว่าหรืออาริส ไม่โดลินหรืออาริสแม่งจำชื่อมั่วแล้วตอนนี้ เลยเลยซ้อนอะไรมาเลยอาแล้วก็อาริส แล้วก็เป็นตัวซับตัวเก่งของสายนี้ บัสเตอร์เรเปีย บัสเตอร์แดกเกอร์ โล่ พี จี ที่ค่อยหาค่อยได้ ตัวเกรดสามที่เก่งอยู่ ตัวอามารีแมน เออเดี๋ยวผมบอกตัวไหนตัวไหนดีมั่งสกิลคุณคงรู้แต่ V V ไปแล้วแหละตัวเก่งๆอ่ะ ซึ่งตอนนี้มันมีของ ซี พี อยู่ ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวเพมูนเป็นตัว พี จี ไบคา ตอนนี้ตัวเก่งอยู่ ตัวนี้เก่ง ซึ่งเป็นตัวที่จาก ซี พี มาแล้วแหละ ดูพอสเอาแล้วกัน อืม พอสเอา เป็นตัวจาก นี่ มาของ C มั่งตัวนี้ ตีแล้วบวกสามพันไม่มีกิฟ ไม่ค่อยเท่าไหร่ ตัวนี้ อะไรนะ เมื่อคุณคุณ ถ้าไม่มีเลกาไปอื่นอยู่เลยบอกหมื่น อู้ เอาไว้เล่นตอนที่เอาไว้ตอนนี้ถือว่า very good อยู่นะ ของ C อะไรอ่ะ เมื่อโจมตีมันกาดหนึ่งนี้ได้สามพันต่อจำนวนยูนิค อุ้ยโอเคอยู่นะ มันบอกว่าคู่แข่งต้องสู้ก็โอเคอยู่ แล้วก็ตัว C เป็นเรื่องของ Shadow ตัวนี้เมื่อกับคุณห้าใบ โอ้ตัวนี้เก่งถ้าตัวนี้ได้เก่งนะแต่ไม่ได้ใช้ดูดูครับ แล้วก็ตอนนี้มัน skill ไม่เท่าไหร่ ตัวนี้เมื่อสบาคอเกตสือจากบนมือของคุณหนึ่งใบ แล้วก็จั่วหนึ่ง skill เฮ้ย skill ดีนะ skill ดีอยู่ เพราะว่าเรา call เกรดศูนย์มาก็ให้เป็นทอปเตอร์ยิงก็ได้ก็ได้จั่วคืน ไม่ไม่เสียมือ จะเสีย soul ซึ่ง Shadow ผมเห็นแล้วไม่ค่อยมี soul blast very good ตอนนี้เนี่ยเขาเก็บกันเอาไว้นี้ไลท์เพเตอร์ ลงสนามนะกินหนึ่งในดาวเข้าสู่ soul บวกสามพันตัวนี้ support ได้ดีสมควรใส่ ตัวนี้เก่งนะ โอ้เขาจะชาร์จด้วยแค่เขาจะชาร์จก็โอเคแล้ว skill แต่เกรดสามอ่ะผมผมไม่ได้ใส่ ตัวนี้ไม่รู้อ่ะผมไม่ได้ใส่ แต่ถ้าไม่มี soul ไม่รู้ดิ skill คงใช้ยากวานิลายืนเก้าพัน ตัวเลสอย่างนี้ soul blast soul charge ไม่ค่อยไหร่ มาแล้วจั่วเนี่ย แล้วก็มี trigger คี นี่เป็นอย่างนี้เป็น trigger ของเพลมูหมดเลย ซื้อสี่กล่องก็คือเล่นได้เลยนะ ขาดให้ฮิว ผมไม่มีฮิวของ V นะ เฮ้ย เดี๋ยว ผมซื้อกล่องนั่นไอ้กล่องของ ไอ้นั่นหนึ่งกล่องก็ได้เลยของใส่ trigger แยกไปแล้ว ไม่เป็นไร โอเค หมดแล้วกล่องนี้ โอเค ได้ขอไปคลิปเลยผมก็ฝากถูกใจ subscribe กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีผมบ๊ายบาย รอชุดต่อไป